สวัสดี โลกโซเชียล ถาด400 สองอันก็800กระมังใบละ200อันนี้150 150อันนั้น250 250อันนี้200อันนี้100อันนี้100โอ้ย2,000 ฝ่าแล้วเนี่ย เห็นแค่เนี้ย สะสมเสบียงบุญสะสมทรัพย์ก่อนนะจ๊ะ แต่ยังไม่รู้เราก็จะขายอะไร วันนี้ของเพิ่งมาส่ง สั่งชุดใหญ่อลังการงานสร้างทำเหมือนมีรถกระบะเนาะ ไอ้ที่มันจะขนไปขายยังไงวะ ไม่รู้สินะ คน เก็บไว้ก่อน ป้องแป้งป้องแป้ง100 200 300มันไม่ว่าจะทนหรอกกระมังพวกนี้หล่นทีก็บุบแล้ว บางเชียบเนี่ย มันไม่ใช่อลูมิเนียมแท้ มันเป็นผสมสแตน เอ้ย ไม่ใช่สแตนเขาเรียกว่าอะไรนะ อลูมิเนียมกับสแตนเลส มันมีของก๊อปกับของปลอม ของจริงกับของดี แค่นี้นะ